สวัสดีครับผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นพูดคุยในวันนี้ผมตั้งชื่อประเด็นของการพูดคุยกันเอาไว้ว่า Entertainment Complex มรดกบาป นะครับ ความจริงนั้นเจ้า Entertainment Complex เนี่ยนะครับมันก็คือร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจร นะหรือที่คนไทยเราเรียกกันจนติดปากในขณะนี้ก็คือ Entertainment Complex นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมพิจารณาดูแล้วครับ การใช้ชื่อยาวๆว่าสถานบันเทิงครบวงจรไว้แค่นั้นนะครับ มันก็เป็นเพียง การใช้คำว่าสถานบันเทิงเนี่ยนะครับ เอามาดูเหมือนจะปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้ หรือ ปิดบังนะครับประชาชนซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีใครสนใจเข้าไปดูไส้ในของมันครับ เขาก็จะเข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำสถานบันเทิงนะครับเพื่อที่จะให้คนเข้าไปเที่ยวนะครับทำนองอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเข้าไปดูไส้ในของ ร่างกฎหมายตัวนี้แล้วจะพบว่า นะครับไม่ว่าคนที่มา ประมูลได้เนี่ยนะครับในการสร้างสถานบันเทิงเนี่ย ไม่ว่าจะ ในสถานบันเทิงของเขาจะให้มีการละเล่นอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่ นะแต่ก็ต้องเป็นไปตาม ที่เขาเขียนไว้ในกฎหมายร่างกฎหมายนะครับจะมีอย่างน้อย3อย่าง4อย่างแต่ จะต้องไม่สามารถไม่มี กาสิโนได้คือต้องมีกาสิโนเป็นภาคบังคับอะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่านี่เป็นเรื่องของการเล่นเกมซ่อนแอบครับ นะเอาการพนันไปยัดไส้ไว้ในสิ่งที่เรียกว่าสถานบันเทิงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็อาจจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นรัฐบาลชุดนี้ ก็คงเข้าใจได้ก็คงเข้าใจก็คงไปเข้าใจหรือกำลังจะบอกว่าไอ้บ่อนกาสิโนหรือ บ่อนการพนันเนี่ยซึ่งมันซุกอยู่ในสถานบันเทิงครบวงจรนั้นมันเป็นการบันเทิงอย่างหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับนะมันเป็นอะไรที่มันซ่อนอยู่ไงครับ นะผมว่าจะมีคนไทยสักกี่คนครับถ้าเขาไม่เคยติดตามนะเรื่องของรายละเอียดของร่างกฎหมายฉบับนี้เลยพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาหรือคนทำมาหากินทุกวันไม่มีเวลามาสนใจสิ่งตรงนี้เขาก็จะไม่เข้าใจนะครับ ว่าไอ้ร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรนี้แท้ที่จริงแล้วน้ำหนักของมันนั้นอยู่ที่บ่อนการพนันหรือกาสิโนนะครับ ครับร่างกฎหมายผมขอใช้คำว่าร่างกฎหมายแล้วกันนะเพราะมันจะได้สั้นๆนะครับร่างกฎหมายฉบับนี้ครับเป็นร่าง ของพรรคเพื่อไทยครับ ซึ่งผมก็บอกว่ามันน่าจะออกมาจากความคิดของคุณทักษิณนะครับนะ แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย ในขณะนี้ครับนะตอนแรกก็ยัง กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่เพราะมีประชาชนออกมาไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากมีการประท้วงมีการโน่นนี่ก็กล้ากล้ากลัวกลัวพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่เอากับร่างกฎหมายที่มีการพนันอยู่นี้ครับ แต่ว่าขณะนี้ นะพรรคเพื่อไทยเดินหน้าเต็มสูบครับ หลังจากที่กล้ากล้ากลัวกระมิดกระเมียนอยู่ครับ นะจนกระทั่งการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองธารนั้นผ่านพ้นไป แล้วก็ นายกแพทองธารเนี่ย ได้อยู่ต่อก็มีการผลักดันร่างตัวนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ทันที แบบกระทันหันครับ นะบางคนก็เรียกว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการลักหลับ ได้ไหมนะหรือมีอะไรเป็น เลสไนแอบแฝงอยู่หรือไม่ก็เพื่อไทยเดินหน้าเต็มสูบครับ นะส่วนที่พรรคร่วมรัฐบาลที่มาก่อนนี้ก็ แสดง เรียกว่าอะไรครับจุดยืนว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับแต่มาวันนี้ก็ ไม่ปฏิเสธแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นอีแอบครับไม่กล้าคือพูดได้ว่าไม่เอาแต่ว่าก็ไม่กล้าพูดอะไรมากปัจจุบันนี้ก็เป็นอีแอบครับ นะแล้วก็ บางพรรคครับที่ผมบอกว่าตอนก่อนหน้านี้ก็มีจุดยืนที่ชัดเจนนะ สอดคล้องคล้อยตามประชาชนนะที่เขามีจุดยืนว่าไม่เอาร่างกฎหมายการพนันนี้ปัจจุบันนี้ก็กลับลำครับ นะกลับลำครับนะแล้วก็ ไอ้ที่กลับลำนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดจากอะไรครับหรือว่าจะกลัวสูญเสียอำนาจนะ ซึ่งถ้ามันสูญเสียอำนาจครับ สิ่งที่มันเป็นผลประโยชน์ทั้งของตนเองและพวกพ้องมันก็จะหลุดลอยไปด้วยครับเพราะฉะนั้นก็กลับลำนะ กลับลำเนี่ยนะครับนะ จนกระทั่งทำให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ที่เรียกว่าแอบยัดไส้เข้ามาในการประชุมครม.เมื่อวันพฤหัสเมื่อวานนี้ นะครับแล้วก็ครม.มี มติเห็นชอบ นะครับอันนี้แหละครับส่วนพรรคฝ่ายค้านพรรคใหญ่ก็คือพรรคประชาชนนั้นที่ผ่านมาผมไม่เห็นนะครับว่าพรรคประชาชนนั้น มีจุดยืนอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายฉบับนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมไม่ได้ยินนะ ผมไม่ทราบว่าทางพรรคประชาชนนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้หรือไม่ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้ยินนะครับ ผมก็ตีขลุมมาว่าพรรคประชาชนนั้นไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะมองว่าพรรคประชาชนนั้นเห็นด้วยกับการที่จะให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของบ่อนการพนันเป็นเจ้าของนะครับนะก็คือสร้างมันขึ้นมานะแล้วก็ควบคุมมีคนอื่นมาดำเนินการเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับนะผมก็มองว่า ไม่รู้สินะครับ นะผมมองว่าถ้าเป็นอย่างนี้พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนนั้นเห็นดีเห็นงามไปกับพรรคเพื่อไทยในการที่จะ จัดสร้างหรือจัดทำ สถานบันเทิงครบวงจรที่มีบ่อนการพนันอยู่ข้างใน นะครับ หรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่มีหนทางเลือกเป็นอย่างอื่นนะครับ ในขณะนี้นะครับนอกจากนะผมจะสรุปว่า พรรคเพื่อไทยนะครับรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยเขาจะเอ่ยชื่อนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคประชาธิปัตย์ นะพรรคประชาชาติพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคกล้าธรรม และอาจจะหมายรวมถึงพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชนด้วยก็ได้ครับ นะฮะ เห็นดีเห็นงาม กับการที่จะ ทำโครงการสถานบันเทิงครบวงจรหรือเรียกกันสั้นๆว่า Entertainment Complex ที่นะครับมีการพนันที่เรียกกันว่ากาสิโนอยู่ข้างในครับ นะ ร่างกฎหมายเนี่ยนะครับ ที่อ้างว่า นะฮะ ที่อ้างคำว่าบันเทิง นะแต่ มันเป็นร่างกฎหมาย ที่เน้น การเปิดบ่อนการพนัน ผมถือว่ามันเป็นมรดกที่รัฐบาลชุดนี้และพรรคการเมืองไหนก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั้น ได้สร้างมันขึ้นมา แล้วก็จะทิ้งมันไว้ ให้เป็นมรดกครับ ของลูกหลานของคนไทยในอนาคตแต่มันไม่ใช่มรดกที่ดีนะครับ มันเป็นมรดกบาปครับ มรดกบาปที่บรรดา พรรคการเมืองทุกพรรคครับนะซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีพรรคไหน ที่ออกมาต่อต้านนะครับนอกจากพรรคที่มีขนาดย่อมๆลงไปเช่นพรรคไทยสร้างไทย นะครับนะก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ ครับ ผมมองว่าเจตนาของรัฐบาลเนี่ยนะครับที่พยายามจะสร้างสถานบันเทิงที่มีบ่อนการพนันอยู่นี่นะครับ นะ มันก็ มุ่งหมายหรือมีเป้าหมายไปที่เรื่องของการที่จะ เรื่องของเงินของทองครับเพราะว่าบางที แม้แต่นายกเองก็ยังออกมาโพสต์ใน Facebook ของนายกนะว่าถ้า มีสถานบันเทิงครบวงจรที่มีบ่อนการพนันเนี่ยนะครับมันก็จะทำเงินให้กับประเทศได้ทำนองนี้ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้านหรือผมก็ไม่รู้นะครับตัวเลขผมไม่สนใจ นะครับ นะแต่ว่าอยากได้เงินเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ นะเงินที่ได้มานั้นไม่ว่าจะได้มาจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยว หรือคนไทยถ้าห้ามปรามไม่อยู่ หรือไม่มีวิธีการป้องกันเนี่ยนะครับ นะมันก็ อาจจะกลายเป็น ได้ไม่คุ้มเสียก็ได้ครับ แต่ว่า มันได้กลายเป็นมรดกที่เป็นมรดกบาปครับกับลูกหลานไทย นะที่จะ ใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตครับ ซึ่งมันไม่ต่างอะไรกับเรื่องของเหล้ากับบุหรี่ นะซึ่งก็เป็น รวมถึงการพนันนะที่มีอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้ครับการพนันมีเยอะนะครับในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาในว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่นะครับหรือกฎหมายการพนันเนี่ยนะมันก็เกิดขึ้นมาในอดีตครับ เรามีกฎหมายควบคุมครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่ผมพูดมานั้นมันกลายเป็นมรดกบาป นะที่ลูกหลานของเราที่อยู่ในขณะนี้ครับนะ จะต้องเผชิญกับมัน นะครับ แล้วมันก็ กลายเป็นปัญหาสังคมนะครับ ที่ รัฐบาลที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้มาจนทุกวันนี้ครับ ครับเห็นไหมครับเหล้ามีปัญหาครับนะสูบบุหรี่ก็มีปัญหา นะต่อสุขภาพคนไทยนะครับแก้ไม่ได้ครับ มีกฎหมายนะครับไม่ใช่ไม่มีกฎหมายแต่ว่ามันก็ไม่รู้ทำไมมันถึงแก้ไม่ได้นะครับ เมื่อมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ นะ เพราะว่าอย่างที่ผมพูดแล้วครับเพราะว่ากฎหมายน่ามีครับแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้นมันอ่อนแอ นะครับประกอบกับว่า มันเป็นแหล่งที่ รัฐบาล นะใช้หาเงินหาทอง เป็นแหล่งรายได้หนึ่งนะครับ นะฮะที่รัฐบาลจะหาเงินหาทองจากภาษีจากอะไรก็ตามแต่ จากสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะนั้นนะครับ มันก็แค่อะไรครับ นะ มันก็แค่เป็นการ เรียกว่า ขายผ้าเอาหน้ารอดครับเพราะว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้ไง มีกฎหมาย นะแต่ก็ไม่สามารถควบคุมไม่สามารถที่จะคอนโทรลอะไรต่างๆนะที่มันก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมได้สิ่งที่ทำอยู่มันก็เป็นเรื่องของการแค่ขายผ้าเอาหน้ารอดครับ นะอย่างดีก็ตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาองค์กรหนึ่ง ชื่อสสส. แล้วก็เอาภาษีจากมรดกบาปที่ผมพูดมาจากเหล้าบ้างบุหรี่บ้างเนี่ยนะครับ เอามาแล้วก็รณรงค์ให้คนไทยนั้นละลดหรือเลิก นะลดดื่มเหล้านะฮะนะ งดการสูบบุหรี่เพราะมันเป็นอันตรายแต่ว่าผมก็ยังคิดว่าการรณรงค์นั้นก็อาจจะได้ผลในระดับหนึ่งครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ ไม่ให้คนไทย งดการดื่มสุราหรือดื่มเหล้าหรือการสูบบุหรี่ได้ครับเห็นไหมครับ นะมันเป็นอย่างนี้ที่ผ่านมานะครับเรื่องของการสูบบุหรี่นั้นก็ยังคงมีอยู่ยิ่งการดื่มเหล้านี่ก็เรียกว่าเหล้ากับคนไทยนั้นผูกติดกันอย่างสนิทแนบแน่นมาโดยตลอด นะครับเลิกไม่ได้ครับ นะครับ เพราะนั้นร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ ซึ่ง หลายท่านทราบดีนะครับว่ามันก็ได้ผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี นะครับไปแล้วเมื่อวันพฤหัสคือเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งบางคนนะครับเขาก็เรียกว่ามันเป็น ร่างกฎหมายฉบับลักหลับ <laughs> ลักหลับก็คือหมายความว่าเร่งร้อนเร่งรีบบรรจุร่างเข้าไปอย่างเป็นความลับพยายามจะไม่ให้ผู้สื่อข่าวรู้พยายามจะไม่ให้คนที่เขาประชาชนที่มาต่อต้านไม่เห็นด้วยนั้นรู้นะครับเขาก็เรียกว่าร่างกฎหมายลักหลับ แต่ว่าผมก็ตั้งชื่อเพิ่มอีกชื่อหนึ่งครับเป็นร่างกฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายร่างกฎหมายฉกฉวยโอกาสครับนะ ทำไมยังเรียกฉกฉวยโอกาสครับเพราะว่ารัฐบาลรู้ดีครับว่ามีประชาชนไม่เห็นด้วยแล้วก็ไปต่อต้าน ปักหลักต่อต้านอยู่ที่ ข้างๆทำเนียบรัฐบาล ก็เล่นเอาล่อเอาเถิดกับประชาชนไม่เอาเข้าครม.นะเพราะประชาชนประกาศนะครับว่าถ้าเอาเข้าครม.นั้นเขาก็จะไม่ยอม ก็เล่นเอาล่อเอาเถิดนะไม่เอาเข้าอะไรต่างๆแต่พอหลังจากการอภิปรายนะครับ นายกรัฐมนตรีผ่านพ้นไปนายกแพทองธารได้ไปต่อเนี่ยนะครับ นะก็รีบ เอาบรรจุเข้าครม.ทันที บรรจุเป็นความลับด้วยนะครับ นะแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ความลับไม่มีในโลกแล้วครับ นะมันก็ออกมาถึงหูของประชาชนที่เขาเห็นด้วยอยู่ดีครับเพียงแต่ว่าเขาก็ ไม่มีความพร้อมคืออาจจะยังไม่ได้แจ้งให้กับบรรดาประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยนั้นไปร่วมกันคัดค้านนะครับนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ร่างฉบับนี้นะผมทราบมาว่านะครับ คนที่เข้าไปคัดค้านเนี่ยนะครับเขาก็ได้ยื่นรายชื่อประชาชน ผมจำตัวเลขไม่ชัดเจนแต่ว่าประมาณสัก 170,000 รายชื่อเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าทางรัฐบาลเองนั้นก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ โดยอ้างว่าทางฝ่ายรัฐบาลนั้นก็มีประชาชนเห็นด้วยที่จะมีการพนันหรือมี Entertainment Complex เนี่ยอยู่ประมาณ 70,000 คนมันต่างกันเยอะนะครับ นะแต่รัฐบาลก็ไม่ได้ฟังนะครับนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันก็กลายเป็น เรียกว่า ความเร่งรีบนะครับนะในการที่จะ ฉกฉวยโอกาสนะครับเมื่อ ประชาชนเผลอ นะครับผลักดัน ร่างกฎหมายนี้เข้าสู่การพิจารณาของครม.นะครับ แล้วก็ครม.ก็ อนุมัตินะครับ นะเห็นชอบครับอะไรเห็นชอบกับร่างกฎหมายนี้นะครับนะ ครับ ขั้นตอนหลังจากนี้คือยังไงล่ะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วย เขาก็จะออกมา เรียกว่า ขยับ นะสถานะของความไม่เห็นด้วยคือแต่เดิมเนี่ยเขาคัดค้านครับ แต่ว่าพอรัฐบาลทำแบบนี้ เขาก็ขยับประกาศขยับจากการคัดค้านเฉพาะร่างกฎหมายฉบับนี้มาเป็นการขับไล่รัฐบาล ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าผมดูกระแสในโซเชียลแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ นะ ในโซเชียลเนี่ยนะครับออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย กับการที่รัฐบาลจะจัดทำ Entertainment Complex นี้ครับไม่เห็นด้วยครับคือไม่อยากให้มีการพนันนะเกิดขึ้นนะนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับ หลังจากที่ ผ่านการลักหลับไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ นำเอากฎหมายฉบับนี้ตามข่าวก็บอกว่าจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรทันทีครับในว่าจะเป็นวันพุธกับวันพฤหัสหน้าเพราะว่าสภาชุดนี้จะปิดสมัยประชุมวันที่10เดือนเมษายน ก็คงจะนำร่างฉบับนี้นะเข้าสู่การพิจารณาของสภา เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากกับการที่จะนำเข้าพิจารณาเพราะว่าเสียงข้างมากนั้นก็เป็นเสียงของรัฐบาลอยู่แล้วครับก็เป็นการนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวาระที่1ก็คือเรียกว่าเป็นการพิจารณารับหลักการ ครับก็คงรับครับ แต่ถ้าไม่รับนั่นแหละครับ ก็แสดงว่าบรรดา มันไม่มีทางอื่นที่จะไม่รับนอกจากบรรดาพรรค ร่วมรัฐบาลนั้น แสดงตัวตนมีความกล้าหาญที่จะปฏิเสธนะครับร่างกฎหมายฉบับนี้แต่ผมว่า เขาไม่กล้าหาญหรอกครับ นะก็คงจะรับหลักการครับ นะ ในขั้นตอนการดำเนินการนั้นถ้า นะในวาระที่1สภารับหลักการแล้วก็คงแต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญ นะครับขึ้นไปพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ นะก็ใช้เวลาครับน่าจะช่วงปิดสมัยประชุมครับนะผมเดาเอานะ ซึ่งในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยมันก็มีหลายฝ่ายมีทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน นะครับมีทั้งรัฐมนตรี และผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่า ถึงแม้ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะได้ผ่านการแก้ไขจาก หน่วยงานภาครัฐ ซึ่งรัฐบาลมอบหมายให้ไปยกร่างขึ้นมาใหม่หลังจากร่างเดิมนั้นมีปัญหา แล้วก็หน่วยงานที่เขายกร่างมาให้เนี่ยยกร่างเสร็จแล้วประเด็นที่ผู้คนสนใจกันมากก็คือบอกว่าคนไทยที่จะเข้าไปเล่นการพนันในบ่อนกาสิโนนี้ได้ จะต้องมีเงินฝากในบัญชี50ล้านอย่างน้อยและต้องอยู่ในบัญชีไม่ต่ำกว่า6เดือน นะครับ นะผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้ก็ยังเฉยๆอยู่ครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะมีการ ใช้กรรมาธิการวิสามัญซึ่งเสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงของฝ่ายรัฐบาลนั้นไปแก้ไขรายละเอียดในร่างกฎหมายฉบับนี้ ก็คอยดูกันต่อไปนะครับผมก็วิเคราะห์เอาไว้ล่วงหน้าแค่นั้นเองครับว่าอะไรที่รัฐบาลไม่เห็นด้วย ตามที่ ฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลยกร่างขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็จะเขี่ยเอาออกหรือไม่ก็ปรับแก้ครับ ก็ต้องตามดูนะครับนะผมก็ตีปลาหน้าทรายไปก่อนล่วงหน้าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเปิดสมัยประชุมหน้ามาเนี่ยนะครับผมว่ากฎหมายฉบับต้นๆที่จะเข้านำเข้าสู่การพิจารณาของสภาก็น่าจะเป็นกฎหมายเรื่อง Entertainment Complex นี่แหละครับ ก็จะถูกผลักดันเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาในวาระ 2 แล้วก็วาระ 3 คือลงมติ ครับ ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่านะครับ ผมเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่ รัฐบาล ตั้งธงไว้ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ประชาชนนั้นก็คงจะ ไม่ยอมนะครับ คือประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยรวมทั้งผมด้วยนะผมก็ไม่เอากับร่างกฎหมายฉบับนี้ นะผมไม่เอานะครับแล้วก็ผมไม่เห็นด้วยมาตลอดครับ ตั้งแต่ทราบว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำ โครงการที่ชื่อว่าสถานบันเทิงครบวงจร นะ Entertainment Complex ที่มีการพนันอยู่ซ่อนอยู่ข้างในผมปฏิเสธไม่เอาและผมไม่ไปดูด้วยครับว่า รายละเอียดในร่างกฎหมายนั้นมันจะเป็นยังไง ใครจะมาเป็นคนดูแลจะมีเงินทองเพราะว่าผมมองว่า ขึ้นชื่อว่าการพนันนั้นยังไงมันรับไม่ได้อยู่แล้วครับ เมื่อรับไม่ได้แล้วไม่เอาก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับที่ผมจะไปให้ความสนใจว่าในร่างรายละเอียดในร่างกฎหมายนะฮะของรัฐบาลนั้นนะ จะมีใครมีรายละเอียดมีโครงสร้างมันแบบไหนจะได้เงินทองเท่าไหร่ค่าลงทะเบียนแรกเข้านู่นนี่เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญครับนะสำหรับผมนั้นปฏิเสธครับ นะและแล้วก็ตามที่จะหยุดยั้งร่างกฎหมายฉบับนี้ได้ นะครับถ้าผม มีศักยภาพผมก็จะ หยุดยั้งนะครับ เท่าที่ผมสามารถจะทำได้นะครับ ครับ เพราะว่าเรื่องนี้นะผม ไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้ ร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับ นะ มันกลายเป็นมรดกบาปของลูกหลานของคนไทยในอนาคตครับ นะเรื่องนี้เราต้อง ออกมาแสดงตัวตนของเรานะครับ ผมก็ไม่ทราบครับว่าคนไทยนั้น นะอยากให้มีบ่อนการพนันอย่างนี้อยู่ในประเทศไทย 7-8 แห่งหรือมากกว่านั้นหรือไม่ แล้วในอนาคตนั้นนะ ลูกหลานของท่านนั้นจะมีความเสี่ยง ต่อการที่จะ สร้างความเสียหายให้กับ ทรัพย์สมบัติของครอบครัวของตระกูลของท่านหรือไม่ครับ ที่สำคัญก็คือเมืองไทยนั้นเป็น เมืองของศาสนา นะคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธครับแล้วก็ยังมีศาสนาอื่นๆอีกนะครับ แล้วก็การที่จะให้มีสิ่งนี้อยู่ในประเทศไทยนั้นผมว่ามันไม่สมควรนะครับ นะเราส่งเสริมศาสนา แต่เราก็ยังดันมานะส่งเสริมการเปิดบ่อนการพนัน นะซึ่งผมว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ครับ ครับช่วยกันนะครับนะช่วยกันครับใครที่มีศักยภาพที่จะ ช่วยกันหยุดยั้ง นะกฎหมายฉบับนี้ได้การแสดงความคิดเห็นนู่นนี่ก็ตามแต่การออกมาแสดงจุดยืนของตนเองนั้น ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ อย่าให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านออกมาเป็นกฎหมายบังคับใช้นะมาเป็นกฎหมายมาเป็นมรดกบาปนะของลูกหลานเราในอนาคตอีกเลยครับครับก็คงพูดคุยเรื่องของสถานบันเทิงครบวงจร นะหรือ Entertainment Complex ที่มีบ่อนกาสิโนซุกซ่อนเอาไว้ในร่างกฎหมายฉบับนี้ครับก็คงต้องตามดูกันต่อไปนะ ผมหวังว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะหรือ พรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลนั้นในที่สุด นะก็จะมีความกล้าหาญพอที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ครับแต่ถ้าท่าน ไม่มีความกล้าหาญพอหรือเห็นด้วยก็ประกาศจุดยืนของท่านออกมาครับ อย่างน้อยประชาชนอย่างผมคนหนึ่งละครับถ้าท่านประกาศบอกว่าท่านจะเอาบ่อนกาสิโนผมก็จะได้รู้ว่าท่าน ต้องการให้มีบ่อนกาสิโน ครับนะคุยกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ